ครับสำหรับงานต่อไปนะครับเป็น Banana Flambé นะครับ Banana Flambé คงเป็นงานที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นใน โรงแรมนะครับ ระดับที่เป็น upper scale ไปนะครับ แล้วก็งานนี้ยังจัดออกเป็นงานที่เป็น Gueridon Service นะครับ มีการทำต่อหน้าลูกค้านะครับ มีการโชว์เรื่องของการทักษะของการ flame นะครับ ให้มีการติดไฟนะครับ จริงๆการทำ flambé เนี่ยไม่ได้ทำเฉพาะแค่เพียงของหวานเพียงอย่างเดียวนะครับ flambé ยังสามารถทำไปในของคาวได้นะครับ แต่ว่าที่นิยมและเราเห็นกันทั่วๆไปนะครับ ก็คือตัวผลไม้นะครับ แล้วก็ผลไม้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้หลาย แบบนะครับ อาจจะทำจากผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่นสับปะรดก็ได้นะครับ สตรอเบอรี่ก็ได้นะครับ เชอร์รี่ก็ได้นะครับ หรือวันนี้นะครับเราจะสาธิตนะครับการทำ banana flambé ที่ ทำมาจากกล้วยนะครับ โอเค ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ มีน้ำส้มนะครับ น้ำมะนาวครับ หรือใช้มะนาวสดก็ได้นะครับ มีน้ำตาลนะครับ มีเนยนะครับ มี ผลไม้ที่ใช้สำหรับการ ถูกระทะนะครับ ขัดกระทะนะครับ ให้ตัวคาราเมลกับตัวน้ำผลไม้เนี่ยเข้ากันดีนะครับ แล้วก็เราจะ flame ด้วยวันนี้นะครับ เราใช้เป็นเป็น dark rum นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น Grand Marnier หรือเหล้าตระกูลที่เป็นส้มได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอุปกรณ์หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็มีกระทะ มีเตานะครับ มีจานที่ใช้เสิร์ฟนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับ เหมือนเดิมครับ เช็ดจานครับที่จะเสิร์ฟนะครับ ใช้จะเสิร์ฟนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะ ตั้ง กระทะนะครับ โดยการที่เราจะเปิดไฟอ่อนๆเพื่อวอร์มกระทะนะครับ ให้ ไฟอ่อนมากๆเลยนะครับ เพื่อวอร์มกระทะนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มปอกกล้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์ก็คือคงยังไม่ถูก มือก็คงยังไม่สัมผัสนะครับ ผลไม้ที่เราจะใช้ในการตัดหรือหั่นนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผลไม้จริงๆแล้วผลไม้ที่นิยมที่ใช้สำหรับการ ทำ flambé นะครับ อาจจะใช้สับปะรด นะครับ สตรอเบอรี่นะครับ ผลไม้รสเปรี้ยวนะครับ ได้เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ flambé อาจจะใช้ทั้งในการทำของคาวที่เป็นสเต็กก็ทำได้นะครับ หลังจากที่เรา ปอกเปลือกนะครับ เราก็จะใช้ส้อมและมีดนะครับในการปอกเปลือกนะครับ เราไม่ใช้สามารถจะเอามือไปสัมผัสตัวกล้วยได้นะครับ สังเกตนะครับว่าเรายังคงใช้ ช้อนและส้อม ในการปอก เปลือกกล้วยนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็จะ ต้องดูกระทะด้วยนะครับว่าอุณหภูมิของกระทะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเราจะไปใส่น้ำตาลนะครับ หลังจากที่เรา เริ่มปอกกล้วยได้สัก ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เอาน้ำตาลใส่กระทะก่อนนะครับ นะครับ เราจะเริ่ม เบาไฟอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังเติมน้ำตาลครับ ยกโบน้ำตาลขึ้นมานะครับ ใช้การยกโบน้ำตาลนะครับอ่า ค่อยๆใส่นะครับ ทั่วๆนะครับ บางๆนะครับ ทั่วๆกระทะนะครับ เพื่อกระจาย ความร้อนนะครับ แล้วก็การละลายนะครับ แล้วก็กลับมาทำมาปอกกล้วยต่อนะครับ หลังจากนี้เราจะเร่งไฟนะครับให้ให้แรงขึ้นนะครับ มาแล้ว ขณะนี้นะครับ น้ำตาลเริ่มละลายนะครับ ยกเอียงกระทะให้ข้างให้ข้างข้าง ระหว่างนี้นะครับทุกท่านครับเวลาที่เรา เมลตัวน้ำตาลเนี่ยนะครับเราก็พยายามขยับกระทะในส่วนที่น้ำตาลบางจุดเนี่ยมันมีความหนากว่าปกติเนี่ยนะครับเพื่อให้ สังเกตในกระทะไหมครับนะครับจะเห็นว่าน้ำตาลเริ่มละลายนะครับ ส่วนไหนที่ไม่ยังเป็นขาวๆอยู่เราก็ขยับกระทะนะครับ เพื่อให้ทุกส่วนเนี่ยละลายนะครับ พอเริ่มละลายดีนะครับ เราก็จะใส่ตัว เนยนะครับลงไปนะครับ นะครับกลิ้งกระทะนะครับ บนกระทะเหมือนลักษณะการตอนเราที่เราล้าง decanter นะครับ เราจะใช้ ผิวส้มขัดกระทะนะครับ ให้ได้กลิ่นนะครับแล้วก็ได้ความหอมด้วย นะครับ น้ำส้มเลยครับ จากนั้นจะเริ่มลงน้ำส้มนะครับ ในปริมาณที่ไม่เยอะมากนะครับให้ดูปริมาณกล้วยนะครับ อีกนิดนึงไหม นะครับ นะครับหลังจากนี้เราจะใส่กล้วยนะครับลงไปนะครับ มะนาวใส่ตอนไหนเหรอครับมะนาวถ้าถ้าเรารู้สึกแล้วว่า จริงๆถ้าเมื่อกี้ก่อนจะใส่ตัวน้ำส้มนะครับเราจะบีบบีบลักษณะการบีบมะนาวลงไปในน้ำได้เลยนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าน้ำส้มของเราเนี่ยเปรี้ยวพอแล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมะนาวก็ได้นะครับเราจะต้องการแค่กลิ่นนะครับจากผิว ของตัว มะนาวนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะกลับนะครับตัวกล้วย ทุกท่านอาจจะใช้การตักนะครับน้ำนะครับราดบนตัวกล้วยเพื่อให้กล้วยสุก ในต่างประเทศนะครับ ในห้องอาหารฝรั่งเศสนะครับก็ยังคงเสิร์ฟ Banana Flambé นะครับมีการ ให้บริการนะครับ อาหารประเภทนี้อยู่นะครับในเมนูของหวานนะครับ หรืออาจจะใช้ไม่ถ้าเราไม่ใช้ผลไม้เราใช้เป็นเครปก็ได้นะครับแผ่นเครปอะครับแป้งเครปอะครับ บางๆแล้วก็ต้มลงไปในแผ่นเครปนะครับต้มไปในน้ำนะครับ ทำเป็นซอสส้ม ต้องใช้เวลาสัก นิดนึงนะครับ เราอาจจะเติมน้ำมะนาวไปสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ พอละค่ะ เพราะว่าอ้อยใส่น้ำตาลน้อย ใส่ไปสี่ สาม สี่ช้อนชา เวลาการเลือกกล้วยเหมือนกันครับถ้าเป็นกล้วยที่แบบยังเขียวอยู่อะครับมันอาจจะทำให้น้ำเนี่ยมันซึมไปในตัวกล้วยไม่ได้ดีนะเราอาจจะต้องเป็นกล้วยที่แก่จัดนะครับแล้วก็ไม่เหลืองจนเกินไปนักนะครับแล้วก็ไม่เขียวจนเกินไปนักนะครับย้ำต้องเป็นกล้วยที่แก่จัดแล้วก็ ค่อนข้างจะ สุกกลางๆพอดีนะครับเพราะว่าถ้าสุกมากระหว่างที่เราต้มเนี่ยกล้วยจะเละ นะครับ เมื่อกล้วยเริ่มใสนะครับทุกท่านครับมันอาจจะไม่ได้ลักษณะการเป็นกล้วยเชื่อมแหละนะครับมันจะเป็นลักษณะของผิวเนี่ยจะเริ่มมีความเงา เพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็จะเริ่มตักนะครับในจานที่เราจะใช้ในการเสิร์ฟนะครับ เป็นแท่งสองแท่งเลยก็ได้ลูก ปกตินะครับเราไม่นิยมจะใช้เทฟลอนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเทฟลอนมันจะ control เรื่อง เรื่อง ไฟยาก เปิดไฟสุดนะ โอเค เราจะเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญนะครับคือการ flambé นะครับเราจะดึงตัวน้ำนะครับหรือซอสเนี่ยมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำให้ปลายกระทะเนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีอุณหภูมิ ความร้อนระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ราดเหล้าลงไปนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับท่านจะเห็นว่ายังไงก็ติดนะครับถ้าเทคนิคของมันก็คือถ้าเราดึงลองเราลองเฟรมให้ดูอีกทีก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยว นะครับโอเค เราก็จะตักซอสนะครับ เสิร์ฟ ใกล้กระทะเกิน ใกล้จานเกิน นะครับราดอยู่บนตัวกล้วยนะครับ ลักษณะของสี นะครับก็จะมีความเป็นเหลืองทองทองนะครับไม่ขนาดบราวน์นะครับ ใส่อีกหน่อยได้ไหม เพราะว่ามัน นะครับก็ เรียบร้อยครับ สำหรับ Banana Flambé นะครับอย่างที่บอกครับ สิ่งที่ เป็นจุดเน้นสำหรับงานนี้ก็คือเรื่องของทักษะของคนที่ทำงานนะครับเรื่องการ control เรื่องไฟเรื่องซอสนะครับรวมไปถึงเทคนิคสำคัญที่สุดสำหรับการ flame คือไฟต้องติดนะครับไม่เปลวไฟต้องลุกนะครับแล้วต้องมีความสวยงามระดับหนึ่งนะครับไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็มีลักษณะของการที่ไม่น้อยจนเกินไปนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับบทเรียนอีกหนึ่งบทเรียนนะครับเรื่อง Banana Flambé ครับขอบคุณครับ